อืมวันนี้มันรู้สึกแปลกๆนะ
หมวกเหรอ
เออหมวกหาย
หมวกไปไหนอะที่โต๊ะไม่มี
อ้าวเฮ้ยยืมหมวกหน่อยนะพี่ฟาร์มยืมหมวกหน่อยพี่
เอาไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Value Content ประจำสัปดาห์นะครับของ Millionhead Pro-Audio เวลาที่คุณอยากจะเล่นกีตาร์หรือเบสเนี่ยถ้าอยากให้เสียงมันสมบูรณ์นะครับมันต้องมีเอฟเฟกต์กันหน่อยนะครับแต่เอฟเฟกต์นั้นก็มีให้เลือกมากมายเลยใช่ไหมครับในท้องตลาดก็มีทั้งเอฟเฟกต์ก้อนและ Multi Effect นะครับและคนที่เล่นเอฟเฟกต์นั้นมักจะมีข้อกังขากันระหว่างเอฟเฟกต์ก้อนเนี่ยกับ Multi Effect อย่างใดเนี่ยจะดีกว่ากันนะครับไม่ต้องทะเลาะกันนะครับทุกคนเพราะวันนี้นะครับผมน้ำมนต์จาก Millionhead Pro-Audio ก็จะมาแบ่งข้อดีข้อเสียระหว่างเอฟเฟกต์ก้อนกับ Multi Effects กันให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ เราจะมาเริ่มกันที่เอฟเฟกต์ก้อนกันก่อนนะครับผมเอฟเฟกต์ก้อนแบบอนาล็อกนะครับเป็นตัวเลือกที่ง่ายที่สุดนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ก้อนเนี่ยจะมี character เฉพาะตัวของแต่ละก้อนไปเลยนะครับข้อดีของเจ้าเอฟเฟกต์ก้อนเนี่ยก็คือสามารถติดตั้งบนแผงได้อย่างง่ายดายนะครับเพียงแค่คุณแปะ Velcro แล้วคุณก็แปะลงบนบอร์ดไปเลยและด้วยการติดตั้งที่ง่ายนะครับก็ทำให้สามารถสลับบน Signal Chain ได้ง่ายนะครับเนื่องจากสามารถโยกกันไปโยกกันมาบนบอร์ดได้เลยด้วยขนาดตัวที่เล็กนิดเดียว นะครับก็สามารถสลับการเรียง Effects ได้ตามใจชอบเลยนะครับและอย่างที่เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่า Effects ก้อนเนี่ยจะมีเสียงเฉพาะตัวในแต่ละก้อนเลยนะครับอย่างตัวที่ผมถือนะครับก็จะเป็นเสียงในรูปแบบของ Overdrive Distortion นะครับผมก็จะเป็นเสียงแตกที่ทุกคนได้ยินกันปรับแต่งเสียงที่อยากได้ยินได้ตามต้องการเลยนะครับปรับบนตัวได้อย่างง่ายดายนะครับและไม่ต้องสับสนกับหน้าจอใช้หูเป็นบรรทัดฐานได้เลยนะครับเหยียบปุ๊บเสียงติดปั๊บประมาณนี้ส่วนข้อเสียของเจ้า เอฟเฟกต์ก้อนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การที่ต้องจ่ายไฟเลี้ยงเนี่ยแยกไปในแต่ละก้อนฉะนั้นคุณอาจจะต้องมี power brick นะครับเพื่อที่จะไว้จัดการเรื่องการจ่ายไฟให้แต่ละก้อนหรือว่าต้องใช้แบตเตอรี่แบบเก้าโวลต์ก้อนสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อที่จะจ่ายไฟแยกให้แต่ละก้อนถ้าอยากได้เอฟเฟกต์อีกรูปแบบเนี่ยก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับเพราะว่าแต่ละตัวก็จะมีเสียงเฉพาะตัวของมันและในเมื่อมีหลายก้อนเนี่ยอาจจะทำให้แผงเอฟเฟกต์คุณเนี่ยอาจจะใหญ่และหนักนะครับและพื้นที่บนแผงเอฟเฟกต์เนี่ยก็มีจำกัดนะครับฉะนั้นก็จัดการเรื่องเอฟเฟกต์ก้อนบนแผงของคุณให้ดีๆนะครับและการซื้อเอฟเฟกต์ก้อนแยกแต่ละก้อนเนี่ยอาจจะทำให้งบเนี่ยบานปลายนะครับก็เรียกกันได้ว่าจ่ายเป็นแสนก็ไม่จบสักทีนะครับและอีกข้อเสียหนึ่งของเอฟเฟกต์ก้อนนะครับก็คือคุณอาจจะต้องใช้ patch cable เยอะๆถ้าหากคุณมีเอฟเฟกต์ก้อนหลายๆตัวนะครับก็จะทำให้เปลือง patch cable หรือทำให้งบบานปลายขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองฟังเสียงเจ้า เอฟเฟกต์ก้อนตัวนี้กันนะครับ ไปเลย เรามาดูกันที่ Multi Effects กันบ้างนะครับผมก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่า Multi Effects สมัยนี้เนี่ยพัฒนามาไกลมากจากตอนแรกนะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยสิ่งที่ Multi Effects ทำได้เนี่ยก็จะมีแค่เรื่องการจำลองเสียงแตกและ Effects จำพวก Delay Reverb นะครับแต่สมัยนี้เนี่ยเมื่อเทคโนโลยีถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับทำให้ Multi Effects เนี่ยสามารถจำลองได้ยันแอมได้เลยนะครับผมด้วยการทำงานจากชิป ดี เอส พี ภายในตัว Multi Effects พวกนี้นะครับทำให้สามารถจำลอง Effects ได้มากมายกันเลยทีเดียว ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือมี Effects หลายประเภทให้คุณได้เลือกใช้กันเลยนะครับ แค่หมุนสวิตช์ก็เปลี่ยนได้แล้ว Effects ประเภทเดียวกันนะครับก็มีให้เลือกมากมายเช่นกัน เช่น เอฟเฟกต์เสียงแตกนะครับ คุณอาจจะอยากได้ Overdrive Distortion หรือ Fuzz คุณก็สามารถเลือกได้บนตัวนี้เลย Delay Reverb อาจจะมีแบบ Plate Reverb Hall Reverb อะไรประมาณนี้นะครับผม และด้วย Effects ที่มากมายในเจ้า Multi Effects ตัวนี้เนี่ยก็ทำให้คุณลอง Effects แปลกๆได้นะครับ เช่น Ring Modulator เป็นต้นนะครับ คุณสามารถลอง Effect Signal Chain ได้ในแบบที่คุณต้องการนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องโยกทีละก้อนทีละก้อนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานะครับ คุณอาจจะลอง Effect Signal Chain แบบที่คุณต้องการได้ ก่อนคุณจะเลือกซื้อ Effects ก้อนนั้นๆมาใช้จริงนะครับ Multi Effects นะครับสามารถจ่ายไฟได้ด้วย Power Supply เพียงอันเดียวนะครับ ก็คือไม่ต้องซื้อ Power Supply หลาย ๆ ตัว หรือไม่ต้องแยกสาย Power มาหลาย ๆ ต่อนะครับ มีพารามิเตอร์มากกว่า Effects ก้อนปกตินะครับ และปรับได้ละเอียดกว่าด้วย ในข้อดีก็มีข้อเสียนะครับ เนื่องจากการปรับ Effects เนี่ยต้องดูผ่านบนจอเจ้าตัว Multi Effects โดยตรงเลย ซึ่งหลายรุ่นนะครับ รวมถึงรุ่นนี้ด้วยมักจะให้จอที่เล็กไปนิดนึงมานะครับผมก็ทำให้ดูยากนิดนึง Preset ต่างๆ ที่แถมมาให้ใน Multi Effects นะครับต้องถูกปรับก่อนที่จะเอาไปใช้งานจริงนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เสียงที่คุณต้องการ และเนื่องจากมี Effects มากเกินไปนะครับทำให้ยากที่จะเลือกเอามาใช้สักอันหนึ่ง เพราะคุณอาจจะชอบเสียงหลาย ๆ ตัวก็ได้ และ Multi Effects บางตัวให้คุณใช้ Distortion หรือใช้ Reverb ได้แค่ Preset ละตัวเท่านั้นนะครับ เสียงอาจจะไม่ดีเท่า Effects ก้อนนะครับผม ถ้าเปรียบกับคนคนหนึ่งเนี่ยก็เหมือนเป็ดนะครับทำได้หลายอย่างแต่ก็ไปไม่สุดสักทางนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงเจ้า Multi Effects ตัวนี้นะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง หากคุณกำลังหาวิธีที่ครบวงจรเนี่ย Multi Effects นะครับคือคำตอบของคุณ นอกจากนี้นะครับคุณยังสามารถตั้งค่า preset ต่างๆ ที่ต้องการเนี่ยไว้ใช้ล่วงหน้าได้นะครับและบันทึกไว้ได้ เพื่อนำมาใช้อย่างรวดเร็วในงานสำคัญสำคัญของคุณนะครับและคุณสามารถปรับ Signal Chain ต่างๆ ให้ทำงานก่อนหลังบนเวทีได้เลยไม่ต้องโยกก้อนไปมานะครับเหมาะสำหรับสายนักดนตรีกลางคืนนะครับที่ต้องการเอฟเฟกต์หลายรูปแบบเพื่อไปใช้งานแต่ละเพลงไปนะครับหรือคนที่อยากเริ่มต้นในการเล่นดนตรีเนี่ยและมีงบจำกัดนะครับ Multi Effects อาจจะเป็นคำตอบของคุณได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยหากคุณอยากได้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับที่ Multi Effects ไม่สามารถให้คุณได้นะครับ คุณก็อาจจะอยากมองหา Effects ก้อนดีๆ สักตัวนะครับเพื่อให้ได้โทนเสียงที่คุณต้องการอย่างแท้จริงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ choice ของคุณไม่ว่าจะเป็น Multi Effects หรือ Effects ก้อนนะครับก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการในการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ว่าอยากได้ความต้องการแบบไหน ฉะนั้นนะครับ หากคุณต้องการจะดู Multi Effect หรือ Effects ก้อนเนี่ย คุณก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้าน Millionhead Pro-Audio นะครับ ตั้งอยู่ที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ ข้างๆ ซอย ABAC หรือว่าหลังสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนะครับ หน้าร้านมีที่จอดรถสำหรับลูกค้าที่ขับรถยนต์ส่วนตัวมาด้วยนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะเข้ามาดูสินค้าเนี่ย ก็สามารถเข้ามาที่ช่องทางออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเว็บร้านของเรานะครับ หรือว่า ไลน์ Official Facebook หรือว่า Instagram ที่เราจะขึ้นให้อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเรา Millionhead Pro-Audio ด้วยนะครับ วันนี้ผมน้ำมนต์จาก Millionhead Pro-Audio ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ